เนิร์ดรีวิว Emergency Declaration นะเป็นผลงานการกำกับอ่าเจริมฮานนะครับแล้วก็ทั้งเขียนบทและกำกับเลยนำแสดงโดยซังคังโฮนะฮะผู้ชายที่ทำให้ผมต้องดูหนังของแกหลายเรื่องมากนะถ้าดูหนังเกาหลีในชีวิตผมสิบเรื่องนี่มีซังคังโฮอยู่เจ็ดเรื่อง
ครับ
นะไม่รู้จะเยอะ <laughs> ไม่รู้แกจะอยู่ทุกที่ได้ไงนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือลี
ลีบยองฮุน
อ่าผมไม่กล้าออกเสียงเลยเพราะคุณด้าออกเสียงเก่งกว่าผมออกเสียงเป็นลีบุงฮุกตลอดเลย
อืม อย่า อย่าโยนชื่อเกาหลีมาให้ผมเลย
อ่าแล้วก็อีกคนนะฮะสาวรุ่นใหญ่จาดองโย
<laughs> ผมไม่ได้รู้ขนาดนั้น จอห์นโดยอน จอนดอนโยมาจากไหน
อ่าเหรอเหรอโทษโทษโทษ
จอห์นโดยอน
ขอโทษขอโทษเอียสมาเซอะไรภาษาอยู่
เทมาเซ
อะไรนะ
อันนั้นอันนั้นยินดีต้อนรับด้วย โอ้ ไม่ได้เรื่องเลย
จอนโดยอน
เออ จอห์นโดยอน
นะสาม star ซูเปอร์สตาร์ของเกาหลี Emergency Declaration นะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ฉุกเฉินนะที่เกิดขึ้นบนอากาศยานก็เป็นเรื่องราวของอนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งต้องการจะก่อเหตุวินาศกรรมนะทางชีวภาพนะบนเครื่องบินด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างซึ่งเรายังไม่เฉลยก็ทำให้
ครับผม
situation เนี้ยมันไปตกกระไดพลอยโจรถึงคนที่อยู่ด้านล่างด้วยซึ่งนั่นก็คือตัวละครของซองคองโฮซึ่งมีภรรยาอยู่บนเครื่องบินลำนั้นด้วย
ครับ ใช่
แล้วตัวเองก็เป็นตำรวจด้วยก็ได้สืบคดีเกี่ยวกับการทดลองอาวุธชีวภาพ
อือฮึ
นะครับเหมือนเรื่องราวมันก็จะเชื่อมต่อกัน
สืบสืบไปที่ต้นตอ
ถูกต้องแล้วมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณสาม
อ่าฮะ สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเป็นสามมุมมองคล้ายๆกับ Vantage Point เป็นมุมมองบนเครื่องบินเป็นมุมมองที่ซองคองโฮเนี่ยไล่สืบแล้วก็เป็นมุมมองที่การตัดสินใจของรัฐเนี่ยว่าจะทำไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชากรเกาหลี
อืม อือฮึ คือตอนแรกมันเป็นเรื่องของการคล้ายๆกับสถานการณ์ชิงตัวประกัน ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าโอเคสถานการณ์มันก็คงจะเข้มข้นในระดับหนึ่งแหละแต่พอมันเปลี่ยนจากสถานการณ์ชิงตัวประกันไปสู่สถานการณ์อารมณ์ประมาณว่ามีมีเชื้อโรคหรือมีอะไรสักอย่าง
ครับ
something ที่เลวร้ายอยู่บนนั้นน่ะ ถ้าเกิดมันหลุดรอดออกมาจากเครื่องบินนี้มันก็ส่งผลกระทบ
มันก็เป็นอีกประเด็นอีกใช่ซึ่ง
อืม ในระหว่างประเทศงี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกึ่งกึ่งสำหรับผมนะ
อืม
มันรีมายผมให้ผมคิดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับมีมีบรรยากาศของความไม่ไว้ใจ
อือฮึ
ความรู้สึกรักตัวกลัวตายหลายๆอย่าง
อือฮึ
มันเหมือนกับเป็น situation โควิด สิบเก้า ที่มันรุนแรงกว่าเยอะแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเกิดขึ้นไว
อือฮึ
นะเหตุการณ์บนภาพยนตร์เนี่ยมันมีบรรยากาศของอ่าหนัง เก้าสิบ หลายๆเรื่องอย่างแบบว่า Air Force One นะ
อือฮึ
Snake on the Plane อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
มันจะมี feel ของ handheld บ้างใช้แบบมุมกล้องแคบๆทำให้เรารู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้รีวิวตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนที่ผมรู้สึกระทึกใจนะฮะอินไปด้วยหรือว่ารู้สึกว่าหมุนไปกับตัวละครเนี่ยกลับกลายเป็นส่วนที่อยู่กับซังคองโฮมากกว่าที่จะเป็นบนเครื่องบินทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์บนเครื่องบินเนี่ยมันเป็นสถานการณ์หลักนะแล้วก็มี emotional impact กับทางตัวละครนี้มากกว่าตัวละครอื่นๆในสามเหลี่ยมนี้
อือฮึ อ้าว อ่าฮะ หรอ
คุณดาว่าไงชอบบนเครื่องบินใช่ไหม
ผมก็คงจะต้องไปโฟกัส on the plane มากกว่าว่ะคือ
เพราะว่าหนังมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
คือ คือมันเหมือนกับว่าหนังอะมันกำหนดสถานการณ์มาแล้วว่าทุกอย่างอะความกดดันความอึดอัดความคับแคบที่มันเกิดขึ้นในเครื่องบินอะมันคือตัวชูโรงของความรู้สึกของคนดูทั้งหมด
บนเครื่องบินน่ะ ใช่คือคือผมพูดผิดไปนิดหนึ่งผมคิดว่าองค์แรกอ่ะผมโอเคมันมันมันทำให้สถานการณ์บนเครื่องบินมันระทึกจริงๆนะแต่พอมาองค์สองเนี่ยผมรู้สึกว่าสปอตไลท์มันมาทางซองคองโฮมากขึ้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ อืม อ๋อโอเคอ่าอ่าอ่าโอเค
มันก็จะทำให้ผมรู้สึก invest กับความรู้สึกของซองคองโฮที่คิดถึงคนที่อยู่บนเครื่องบินโดยเฉพาะเมียกับลูกตัวเองเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็เข้าใจได้นะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะถามว่าใครที่หายไปในภาพยนตร์เรื่องนี้เรารู้สึกว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายขนาดนั้นก็คือตัวละครของจอห์นโดยอนมันมีช่วงที่มันที่มันหายไปเลยตัวละครของจอห์นโดยอนนี่หายไปเลย
อือฮึเข้าใจเข้าใจ ผม อือฮึ ไม่รู้นะแต่เมื่อกี้พอคุณอ้ำพูดแบ่งเป็นองค์ๆผมกลับคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนกับว่าสามองค์เนี่ยมันค่อยๆเท
สปอตไลท์คนละแบบ
เออมันสปอตไลท์คนคนละช่วงเวลานะ
อ่า คนละช่วงเวลา
อ่ะอ่ะช่วงแรกองค์แรกคือเครื่องบินองค์สองโอเคมันอาจจะโฟกัสเรื่องที่เป็นเหมือนเรื่องการคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่า ใช่พยายามสืบคดีต่างๆ
สืบเออสืบค้นคดีว่าเออต้นตอคือใครแล้วมันก็สืบไปเจอโอเคต้นตอของมันจริงๆ
อ่า อ่า อ่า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 
เจอตอเจอตอ
อ่าแต่ต่อโอเคโอเคโอเคผมผมป้องกันคุณอยู่ป้องกันคุณอยู่
เจอตออ่ะแต่ไม่เล่าว่าเป็นอะไร แล้วส่วนองค์สุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นองค์ที่โฟกัสในแง่ของ
องค์ที่สามเนี่ย การตัดสินใจของ
อารมณ์ร่วม
อ่า
การตัดสินใจซึ่ง
ของรัฐ
อ่าซึ่งมันมีผลอันอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับโยนโยนความกดดันอีกส่วนหนึ่งอะไปให้กับทางรัฐแล้ว
อ่ามันมัน
ว่าจะจัดการปัญหานี้ยังไงซึ่งตอนตอนนั้นจอห์นโดยอนอ่ะจะขึ้นมา
ใช่ ขึ้นมาประมาณนึงแต่สำหรับผมผมผมรู้สึกว่า
จะทราบขึ้นมา อ่าฮะ
emotional impact บนเครื่องบิน
อือฮึ
นะฮะกับการตัดสินใจของตัวละครซองฮงเนี่ย
อ่าฮะ
มันมันมันไปบดบัง อ่าถ้าคุณลองจินตนาการภาพณเวลาที่เราดูมันไปบดบังจอห์นโดยอนที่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 เขาจะต้องแบบเหมือน
อ๋อผมเข้าใจความหมายแล้ว โอเคเข้าใจความหมาย เออ อ่ะ
stand out ออกมาเลย
เข้าใจ เข้าใจความความสำคัญแต่เราจะไม่เล่านะว่าความสำคัญคืออะไรแต่
ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่าแต่แต่ก็เป็นเป็นหนังที่พยายามเกลี่ยจริงๆแล้วก็ความระทึกจริงๆเนี่ยมันมีความจิกเบาะอยู่ช่วงแรก
อืม อือฮึ อือฮึ
ช่วงแรกมันลุ้นอยู่แต่มันมีจุด twist นิดนึง
อืม
ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า dynamic ของหนังมันจืดไปนิดเดียวคือมันนิดนึงจริงๆแต่มันมีผลจนถึงตอนจบคือจุดที่
เออ
แล้วมันไปแอะตรงช่วงรอยต่อระหว่างองค์หนึ่งองค์สองอ่ะคือมันเร็วไปมากเลยแล้วพอมันเร็วไปมากมันแอะเร็วไปมากปุ๊บนะมันเลยทำให้ไอการสืบตรงนั้นน่ะมันเป็นการสืบสิ่งที่มันเป็นผลพวงหรือมันเป็นสาเหตุเข้าใจไหมคือคือเหมือน
อ๋อ อืมอืม
story มันถูกผูกไว้กับตัวละครหนึ่งตัวละครน่ะแล้วอยู่ดีตัวละครนั้นมันก็มันก็จางหายไปแล้วก็เราทำให้แบบเนื้อเรื่องต่อมามันกลายเป็นเป็นการเอาตัวรอดการจัดการกับ situation บนเครื่องบิน
อืม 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 มันมองได้สองแง่แง่ที่หนึ่งคือเป็นเซอร์ไพรส์ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแบบ
อ่าคุณพูดมา plot twist นิดนึง
เออ plot twist นะเนาะเซอร์ไพรส์ให้เราได้
เซอร์ไพรส์จริงไหมมึงเซอร์ไพรส์ไหมกูเซอร์ไพรส์นะ
ก็เซอร์ไพรส์ จังหวะนั้นก็เซอร์ไพรส์อยู่
เพราะกูรู้สึกว่ามึงปูมาเยอะอะแล้วแบบอ้าวไอ้เหี้ย
เออแต่ แต่มันก็มองได้สองแง่ไง ในแง่หนึ่งเออเซอร์ไพรส์แล้วแบบเร็วไปเปล่าวะ
<laughs> เฮ้ยมันจะไปไงต่อวะเออเออ
กับอีกกับอันที่สองคือ อันนี้อาจจะเป็นมุมที่ผมรู้สึก
เออเออเออ
ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ แต่มันเฮ้ย มันทำให้เราแบบอ้าวแล้วสุดท้ายแล้วเราจะควรจะกำหนดหมุดหมายใครเป็นกันแน่
เออมันเอ้ยโหยคุณหลุดออกมาละเราจะไปปักใจไว้กับใครดีวะเราใช้อย่างนี้ดีกว่าเออเออเออ
เออ เออพูดง่ายๆว่าเหมือนเราเราขาดองค์ประกอบ
เราปักใจใส่เขาไปแล้ว
องค์ประกอบบางองค์ประกอบไปแล้วเหมือนกับว่าเอออยู่ดีองค์ประกอบนี้โดนโดนโดนยึดหายแล้วแบบ
เออ ถูกอ้าวแล้วแล้วกูจะไปปักใส่ใครดีวะ
ยังไงวะ อ๋อแต่แต่พอมานั่งคิดภาพตามว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบเนี้ยมันก็คือเหมือนกับช่วงเวลาตอนที่เราเจอช่วงแรก ๆของโควิดอ่ะ
เราหาคนเบลมอ่า
คือคนแบบ อ่านั่นแหละเออพอพอกลับมานึกภาพนั้น เออเว้ยมันก็ make sense อยู่นะ
มันก็ make sense มันก็ make sense แต่คือด้วยความที่ว่าเขาเขาทำให้มันเป็นเหมือนกับ
เอ อ
action thriller
อ่าฮะ
อะไรพวกเนี้ยแบบ
เออ
ระทึกจริงๆอ่ะเข้าใจไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ต้องมีบทลงโทษหรือแบบอะไรสักอย่างที่มันแบบทำให้คนมันรู้สึกอิ่มอ่ะปูมาเลยว่าไอ้เหี้ยมันต้องมี
อืม
situation นี้เกิดขึ้นใช่ไหมฮะแล้วมันจะต้องลากไปถึงจุดจบที่เรารู้สึกว่าเออเหี้ยแม่งฮิตว่ะอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้มันกลับกลายว่ามันมีความกล้าในการที่จะจัดการกับตัวละครตัวหนึ่ง
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งมันดันส่งผลกระทบต่อไอสถานการณ์ต่อๆมา
อ่าอ่าอ่าโอเค
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถซาบซึ้งได้มากกว่านี้แต่มันแต่เผอิญว่ามันปูด้วยการแบบพยายามที่จะปักหมุดให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค อือฮึ
เป็นตัวละครที่เราจะต้องเหมือนกับอยากจะเจอบทสรุปของมันอ่ะแต่สุดท้ายการว่ามันไม่ใช่การที่เราจะไปเจอบทสรุปของมันอ่ะแต่เราไปเจอบทสรุปของเรื่องอื่น
อ่าฮะ อืม อ่าอ่า
เอ อมันมันก็ขาดไปนิดนึงนะ
มันก็อย่างที่ อืมเข้าใจแต่มันก็แล้วแต่มุมมองอ่ะคือผมอาจจะไม่ได้ติดตรงนั้นคืออย่างนี้ผมอ่ะผมมอง
ได้ใช่มันแล้วแต่มุมมอง
emergency declaration อ่ะเหมือนกับเป็นการผสมร่างรวมกันระหว่างหนังสามเรื่อง
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราสรุปเหมือนกับ define นิยามของมันนะผมจะเอาให้คนเข้าใจง่ายๆนะหนึ่งคือ
เออ สามเรื่องมีอะไรบ้างครับ
United เก้าสิบสาม
อ่าโอเคอันนี้ผมไม่เคย
คือถ้าเกิดใครเคยดูหนังเรื่องนี้ของทาง Paul Greengrass เอามาจากเรื่องจริงนั่นแหละครับ ที่เกิดขึ้นกับสายการบิน United เก้าสิบสามที่พุ่งชน
ครับ
ก็เกิดถ้าเกิดใครจำได้ปี สองพันหนึ่งอะเนาะนะครับ ก็เป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินเมื่อผู้ร้ายยึดเครื่องบินนะครับอ่าแล้วก็มีการถ่ายทำโดยค่อนข้างสมจริง
อืม
โดยเน้นวิธีการใช้ handheld ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนจะบ่นกันมากเลย
อ่า
handheld อะไรนักหนาวะแต่เนี่ยเป็นน่าจะเป็นหนังไม่กี่เรื่องที่คนบ่น handheld น้อยมากเพราะว่ามันใช้แล้วมันมีผลต่อสถานการณ์ต่อเรื่องจริงๆเราเข้าใจถึงอารมณ์ของคนที่อยู่ในนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับและส่วนที่สองก็คือให้นึกภาพ
อ๋อ โอเค อืม
Speed เร็วกว่านรกอ่าหนึ่งเก้าเก้าสี่
อ่าคิวลีฟคิวลีฟที่มีแบบว่าเงื่อนไขของ
ก็อารมณ์ประมาณว่ามึงต้องไปเรื่อยๆ
เออถูกต้อง
อันอันนี้อาจจะเป็นพูดในเชิงของเครื่องบินลำนี้จะไม่สามารถลงจอดได้ด้วยความที่มันมีเรื่องของเชื้อโรคร้ายที่ทุกๆประเทศเขาไม่รับนั่นแหละเลยเป็นเงื่อนไขที่เครื่องบินลำนี้จะต้องวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าปลายทางจะอยู่ตรงไหนอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายอันนี้อาจจะเข้าใจเก็ตง่ายสุดสำหรับคนที่ชอบหนังเกาหลีอยู่แล้วก็คือ Train to Busan ก็ง่ายๆคือเรื่องราวของรถไฟที่เต็มไปด้วยหมู่คนซึ่งโอเคเรื่องโรคร้ายเรื่องเชื้อโรคก็เรื่องนึงแต่เรื่องขณะเดียวกันความเป็นมนุษย์น่ะนึกออกไหมคนนั้นคิดอย่างนี้คนนี้คิดอย่างนั้นคนนั้นกล่าวโทษคนนี้คนนี้กล่าวโทษคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความแบบประสาทแดกที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แบบลำพังแค่กูต้องมานั่งลุ้นว่ากูจะตายหรือกูจะรอดเนี่ยกูก็ลำบากใจแล้ว
อืม อ่ามันก็ ประมาณ กูต้องมาเจอคนพวกนี้อีก
เออต้องมาเจอคนแบบเนี่ยมนุษย์ลุงมนุษย์ป้ามนุษย์ป้าบออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของสถานการณ์แบบนี้ถูกไหมฮะ
เออ ใช่อารมณ์ทำนองนั้นนั่นแหละผมเลยกำหนดว่าถ้าเกิด
อ่า
define ง่ายๆให้คนเข้าใจง่ายๆและคิดว่าเออถ้าเกิดใครชอบหนังสามเรื่องนี้นะไปดูเรื่องนี้ได้เลยคือมันเป็นการแบบรวมศูนย์โดยแบบเอาตรงนี้มานิดตรงนี้มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าโดยที่ยังคงสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับจะว่าสูตรสำเร็จไหมก็ใช่อะแต่ขณะเดินผู้กำกับเขาก็มีวิธีการในการคุมงานของเขาได้อะ
อืม อืม ครับ
แล้วเขาคุมเก่งมากคุมเรื่องภาพคุมเรื่องบรรยากาศคุมเรื่องการแสดงยังไปถึงคุมเรื่องความรู้สึกในการที่จะปล่อยดราม่าตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่อ่ะอันนี้ของคุณนะแต่ของผมผมรู้สึกว่ามันไม่เสร็จอารมณ์ไม่จบ
อ่ะฮะ อืมอืมอืม
นะครับเป็นเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมเสียดาย potential ของมันแต่ในขณะเดียวกันคือถามว่าหนังเรื่องนี้สนุกไหมสนุกลุ้นระทึกจริงๆแต่ถามว่ามันจบไหมสำหรับผมผมไม่จบเพราะผมรู้สึกว่ามันดีได้มากกว่านี้แต่ผมจะไม่บอกว่าต้องขยายตรงไหนต้องอะไรตรงไหนส่วนตัวผมมองว่ามีปัญหาเรื่องการโฟกัสเรื่องของอารมณ์มันมีหลายๆอารมณ์
อือฮึ อืม ครับผม อือฮึ
อยู่ในเรื่องเดียวกันหลายๆพล็อตหลายๆโครงสร้างการเล่าเรื่องหรือว่าหลายๆเรื่องของสไตล์ของหนังเนี่ยมันอยู่ในเรื่องเดียวกันมันผสมกันแต่มันไม่
อืม อืม ครับ
blend หมายถึงว่ามันไม่มันไม่กลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
อ่าโอเคคุณอ้ำอาจมองว่ามันยังไม่ลงตัวคุณอ้ำ
มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่ถามว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อยากจะเชิญชวนนะใครที่เข้าไปดูก็จะได้เห็นภาพว่าการรับมือสถานการณ์อ่าหลายๆอย่าง
โอเค อือฮึ อืม
อย่างเช่นเรื่องของอ่าโรคระบาดหรือว่าการรับมือสถานการณ์เรื่องของจี้ตัวประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละลองไปดูผมคิดว่ามันได้ความบันเทิง
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะมันมันพาไปดูในแง่ของวิธีการจัดการปัญหาที่เป็นในเชิงของระบบของประเทศด้วยเนาะ
เออ ใช่ใช่จริงๆก็ผมชอบตรงที่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกับตัวไอชินก็อดซิลล่าแหละที่จะ feel feel ประมาณเนี้ย
เพราะว่า เออ อือฮึ อืมอืม
เออแต่ชินก็อดซิลล่าก็จะการเมืองเยอะไปหน่อยอ่ะให้คะแนนนะ
อืมเนาะ
Emergency Declaration นะของผมนะฮะผมให้เจ็ดเต็มสิบสนุกดูเพลินนะแต่ถามว่าเต็มอรรถรสสำหรับผมไหมผมว่ายังขาดไปอยู่นิดหน่อย
ครับ อือฮึ แต่ส่วนของผมผมให้คะแนนนะผมให้เรื่องนี้ผมจะให้ที่เก้าเต็มสิบหนังมันโฮผมอยู่อะหนังมันเอาผมแบบไปได้ทั้งเรื่องอะ
เออ หนังมันเอาคุณเลยนะ
แต่ เอาแบบกูแบบเฮ้ยกูยอมพีกายเอาทุกอย่างไปรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
มันมันรู้สึกกดดันมันรู้สึกถึงความแบบจี๊ดจี๊ดอะนึกออกไหมอารมณ์เหมือนกับคืออย่างนี้ผมผมบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับตอนผมดู
เออ
United เก้าสิบสามเว้ยที่แบบมันเครียดนะมันตึงมากเลยนะมันกลับไปสู่อารมณ์คล้ายๆกับตอนที่ผมดู
เออ
United เก้าสิบสามแต่ตอนนั้นนะคือคือหดหู่มาก
อืมอืม
หนักกว่ามากคือดูจบนี่คือถึงขั้นแบบออกออกจากโรงนี่แบบรีบหายาพารามากินเลยอ่ะเพราะมันมันมันจี๊ดมันขึ้นสมองเลยอ่ะนึกออกไหม
อืมอืม เออ เออนอกจากยาพาราต้องดูดกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ตอนนั้นยังไม่กินกาแฟ
อ๋อมีกาแฟโอเคเด็กไปเด็กไป
ยังเด็กไป นะแต่มันดีตรงที่ว่าเรื่องนี้มันมีการปรับอ่า mood and tone ให้มัน ดาวลงมาอีกระดับหนึ่งให้
ให้ดูมีความหวังหน่อย
เออให้มันดูมีแบบมีแสงลำไรลำไรหน่อยอะไรอย่างนี้
เอ อ
มันก็เลยอารมณ์เหมือนกับดู speed นั่นแหละคือมันมีความสุขสำเร็จของมันอยู่ในระดับหนึ่ง
เออ เออ โอเค
อะไรอย่างนี้แต่ก็มีการพูดถึงในแง่ของระบบโครงสร้างหรือวิธีการจัดการซึ่งผมอันนี้ผมชอบส่วนนี้เป็นพิเศษแต่สิ่งที่ทำให้ผมหักออกไปหนึ่งคะแนนเนี่ยผมเจอว่าผมมีปัญหาคล้ายๆกับหลายๆเพจที่เขารีวิวกันก็คือองค์สามมันจะมีการพลิกสถานการณ์หรือการคลี่คลายบางอย่าง
เออ ครับ ครับ การตัดสินใจตัวละครน่ะ
ตัดสินใจไม่ใช่ปัญหาปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่าผมรู้สึกว่าวิธีการโยนเงื่อนไขเข้าจากองค์สองสู่องค์สามเนี่ยอันเนี้ยคือจุดที่ผมมันไม่ค่อยโอเค
เออ มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่
แต่โชคดีแต่โชคดีที่ผู้กำกับฮันแจริมเนี่ย
ครับ
เขายังรู้ว่าเอ้ยเรื่องมันจะไปในทางนี้นะแต่เขามีวิธีการลากเรื่องยังไงเพื่อที่จะให้ไปลงล็อกของมันได้ในตอนจบซึ่งแล้วมันก็ลงล็อกในจุดที่ที่สำหรับผมผมรู้สึกว่าดีนะ
อืมอืมอืม
เอาใช้คำนี้รู้สึกว่าดีแต่ถามว่าถ้าเกิดมันไปเล่าในแบบอีกสถานการณ์หนึ่งที่ด้วยอีกความรู้สึกหนึ่งอะผมว่าผมอาจจะดูหนังเรื่องนี้ด้วยความแบบรู้สึก
อืม เต็มกว่านี้ อ่าโอเค
รู้สึก รู้สึกแน่นกว่านี้อันอันนี้มันแอบจะหวงๆนิดหน่อย
แน่นกว่านี้เพราะว่าอะไร ป๊อปคอร์นแม่งทับอก
ไม่ได้กินไง
<laughs> ถุย
ไม่ได้กินไง
อ่ะโอเค